สวัสดียามเช้าครับทุกคนมื้อนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปยังเมืองดากจึงครับ แต่ก่อนขึ้นไปครับลุงแม็กก็ได้ไปแวะซื้อของเล็กๆน้อยๆครับเป็นชุดนักเรียน50ชุดแล้วก็ขนมติดรถไปนำเพราะว่าขนมที่เราเอามาน่ะมันเริ่มเบิดแล้ว แจกมานำทางเมื่อวาน ระยะทางจากเซกองไปดากจึงก็ประมาณ100โลครับบวกลบบ่มั่นใจกันประมาณนี้ล่ะสำหรับเส้นทางช่วงนี้เราก็บ่ฮู้ว่าเส้นทางที่ดีหรือบ่ดีครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันข้างหน้า
ขี่รถมาเรื่อยๆครับมาฮอดบ้านดากลาน ผ่านภูงัวมาแล้ว แต่ผมบ่ได้ถ่ายแต่ลุงแม็กถ่าย มันถ่ายรู้แล้วนะก็เลยบ่ถ่ายครับ
สองตัว
ภูงัวก็ได้ ตอนนี้อยู่ที่บ้านดากลานครับเป็นเพิ่นขายกระตา ก็เลยแวะหน่อยหนึง แล้วก็มีเด็กน้อยลุงแม็กว่าเอามาม่ามาแจกว่าซั่น
900,000แถมตัวหน่อย
ก็เลยเอามา2-3ห่อครับใช่ล่ะให้เพิ่นนี่บ่
เป็นล้านหนึ่ง
จะไปหางหนู
โอ้ยตรงที่กี่ขาดล่างของเจ้าแค่มันดำแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าวหนึ่งเด้อ
มันดำแห้งเลย
ครับโอ
จะมาล่างให้เราบ่
้ อิหยังหัวไปถึงอิหยังแดงๆนี่
นี่ว่ะ
<laughs> อ้าว
สารเองมือ
เดี๋ยวถ่ายอีกห่อหนึ่ง
ก็เปลือก
อึ๊บ อ้าว
ให้มันดำ
ครับผม
มันดำ
ผู้ใหญ่เอาบ่ผู้ใหญ่
บ่กิน
โอ้ยให้หน่อยเลยเอา
บ่พังบ่เสียง่าย
ตื่นแต่นอนกับใจเด้อว่ะ
แต่เขาบ่ล้าง
ถืออะไรบ่ล่ะ
ถ้าล้างเสียว่ะ
เอาเอื้อยถือให้เพิ่นเนี่ย มาบักล่ะ
ถ้าล้างเสีย
อ่ะ ผมพากันไปโรงเรียนเลย อ้าวโอ้แต่นักล่ะ
ล้างหนึ่ง
อ้าวนี่อีก
ถือกล้องไว้ใต้ไฟ
อ้าวนี่อีก
เป็นรูปกล้องมัน
เดี๋ยวห่อหนึ่งอ่ะแม่
เฮ็ดทุกอย่างอ่ะ
เบิดบัดนี้
มาอยากกินนมมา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 เจ้าให้ เจ้าหนมเจ้าหนม
เอาไป
สองห่อให้สองห่อไป
สองห่อบ่ อ้าว
นบเป็นอยู่บ่บ่ไปโรงเรียนทำนบเป็นบ่ นบให้แม่นี่เขาทายหูมันนี่
เป็นโอ้เพิ่นบอกภาษาลาวได้อยู่
นบเอาเด้อนบเอาเด้อ
อ้าว
นบเอานบเอานบเอา
ครับผม อ้าว
คือวันนี้
อันนี้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
จับใจ
แม่หยังเอาหยังท่าน่ะ
วัยรุ่นเว้ย
ตามปีปี <laughs> เอ้า เสียโรงเรียนไทยตัวนี้ นี่โรงเรียนไทยตัวนี้
ไอ้ลุงเบิ่งเนี่ยโรงเรียนนี่
อ่ะ
โรงเรียนบ้าน
ครับ ทรงผมก็คือเท่แต่ทรงผมไหม
โคก บ้านโคกสัน
ทรงผมเท่วะ
โรงเรียนบ้านเลย
เอ้า ได้แล้วบ่ ผู้ใดมาหมาตัวนี้
มาอะไร
เอา ครับ มาบักละ
นี่ให้หลานหน่อยได้ได้นี่ นี่หลานหน่อย
โอ้หน่อยๆจักไหวเอา
จักไหว
เออ น่าจะพอเว้ยใช่ล่ะ
โอ้
หมอหัวหลวนๆว่าหันได้ห่อเดียวไปใช่ล่ะ
บ่ได้เจาะเพราะว่าบ่มีแขว
ได้แล้วบ่ ยัง
ยัง
เอาเนี่ย เดี๋ยวถาก่อนมันยังบ่คู่กัน
มาน้อง
มานี่ไปทางใดบางหันมามามา
นี่ไปวันได้มา
ไปทางใดมามามา เดี๋ยว
นบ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 
เอา
นบนบเออนบน้ำนบน้ำ
เอา เอา บ่ทันได้ห่อเดียวบ่
เอาให้อีกห่อหนึง
เอา
อันนี้นะ
เอา
นั่นนบน้ำเนี่ย
เอา
นบเป็นไหมนบ
เอา เออ
เป็นอยู่เว้ย ปุ่นบาทสุดท้ายเลยนี่น้อย
น้อยๆเอา ได้บ่แล้วเนาะ เพื่อนนี่คือได้โอ้ห่อเดียวอ่ะเบิดนี่ล่ะเอื้อยครับผม บ้านดากลานเนาะเอื้อยเนาะ บ้านดากลานทางหน้า ดากเตียม แล้วต่อไปอีกเลย
ดักเตียมกันลงลุมเลย
แล้วก็ดักเตรียมยาวเลย ดักเตรียมหลักเสง ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้เมืองเลยสำหรับการเดินทางมือนี้
เด็กน้อยหมู่บ้านนี่รู้จักความครับรู้จักไหว้เอาของพร้อม หลังจากแบ่งปันน้ำใจเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็ออกเดินทางต่อครับ การมาดักจึงครั้งนี้รู้สึกว่าฟ้าฝนเป็นใจครับบ่ตกเลยท้องฟ้าแจ่มใสเหมาะสำหรับการเดินทางขี่รถมาเรื่อยๆก็จนมาฮอดบ้านเชียงหลวงครับเห็นเพิ่นเฮ็ดหยังบ่นี่อยู่ข้างทางก็เลยพากันจอดเบิ่ง
เพิ่นเฮ็ดอีหยังบ่นี่
อันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังกับบ่ฮู้แล้วกำลังบึมบึมบ่ำอยู่ เขาเอิ้นอีหยังก่อ
ข้าวกระเนียนข้าวกระเนียนสิเฮ็ดเราให้
เข้ากะเหนียงโอ้
เอาไปเฮ็ดเหล้าไห
โอ้
มันเพิ่นเกี่ยวมาเป็นผงแนวนี้เพิ่นก็มาตีออกแนวนั้น เอาไปเฮ็ดเหล้า
เข้ากะเหนียงครับเอาไปหมักเหล้าเฮ็ดเหล้าเนาะ
บ่ เมาอยู่บ่เหล้า
เมา
เมา โอ้ย
มันเป็นดอกหญ้าบ่
บึมบั่ม
แม่นบ่เอื้อย เป็นดอกหญ้าบ่
ดอกหญ้าดอกเข่า
ดอกเข้าบ่
ผู้
ดอกข้าวนี่แหละข้าวกระเนียนเขาเอิ้น
เข้ากันเหนียง
โอ
หรือ้ว่า
เฮ็ดเราให้อันเด้ข้าวกระเนียน
โอ้ยยังเอาคอมเมนต์มากันแล้วกัน
เออเพิ่งเคยเห็นคือกัน
เป็นเข่าเลยเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นปลูกเด้อ
<laughs> โอ้โหฟาดเป็นฟาด
ถ่ายอยุพี่ลูกเดี๋ยวเอาหนมมาให้มาถ่ายอยุพี่
อ่ะเอื้อย
พูดแล้วต้องเอิ้นแม่นุ่ย
เอาบักอื้อไปก่อน
คนย่าน
ไป
ชุนมักอื้อ
อืม
ขอบใจขอบใจ
ตอนบักอื้อซะก่อน
เอาหนมมาให้หลานนี่เด้อ
ตอนบักอื้อซะก่อนเอาเอื้อย
เออขอบใจเด้อ
เดี๋ยวทาขนมข้าวหนึง
เอามา
อ่ะ
เอาอะ
น้องญาติเอาให้น้องก็ได้เจ้าเอาก็ได้ เอา ทำกันล่ะ เอาคนละสองห่อ เอา คนละสอง เอาให้น้องเอาตัวนั้นได้น้ำจอนหนึ่งอ่ะ เอาอยู่บ่มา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  บ้านนี่ยังนี่ ฮะ บ้านเชียงหลวงเนาะโอ้อนาคตอาจจะเป็น เมืองกันนะครับสำหรับบ้านเชียงหลวงมันกำลังเจริญเบิ่งกำลังเฮ็ดปั๊ม พุ่นเขียวๆพุ่น เอาบ่มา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  เอา
ที่เขา
เอาตัวนี้เจ้า
ขอบใจ
แม่เจ้าบ่
โลเขาได้เบาๆ
ผู้ใดสั่น มาเล่นนำกันซื่อๆบ่
เบาๆ
นี่ แม่เจ้าบ่หรือเอื้อย
อันตีแล้วนั่นได้
โอ้เอาไว้ให้แม่เอาไปให้แม่เจ้านำสั่น
โอ้อันนี้เขาต้องตีแล้วเขา
อันนี้เป็นข้าวครับ
อันนี้เม็ดนั่นนี่เนาะ
เอาเฮ็ดเหล้าหมักแล้วว่าเดี๋ยวพาเบิ่งเม็ดหน่อยหนึ่ง
อันนี้พอปลูกได้
โอ้นี่ๆๆ
หน่อยคือง่านี่ก่อนทำเม็ดง่านี่เนาะ
ๆน้อยๆครับ คือง่าลุงแม็กว่า
แนวนี้ขายโลนึง
เอาเฮ็ดเหล้าครับ ผมบ่เคยเห็น แปลกสำหรับผมล่ะเอ้า
เอาจักเดียวย่ามได้สิโล
โอ้เข้าแถวดีเว้ย
นี่เขาแถวยางดีเลย
เอาบ่เอาเลยบ่เอา
ขอบใจขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ผู้ละห่อซะก่อนผู้ละห่อซะก่อน
ใจเด้
เดี๋ยวๆผู้ละห่อซะก่อนเออสิบ่คู่กันผู้ละห่อซะก่อน
เออ ก่อนก่อน
อ้าว
อ้าวเออ
ผู้บอกให้ทุเด้อนบนบนบผู้บอกให้นบก็เน้อนบ
เออ
ใจ
นบก่อนตีนบก่อน
เออ
เออนบนบนบ
ใจ
เออ
เออ
ใจ
เอา ครับผม
ขอบใจ
ครับ
วันนี้จะเป็นบักบานจะก็ขอคู่เด้อ
อ้าว
เล่นแล้วก็เอาไปเลี้ยงกันน้ำคู่เด้อ
อ้าว เดี๋ยวคราวหนึ่งให้ครบกัน
นักเรียนหน่อยนักเรียน ชนเผ่ากะเหรี่ยงมันคู่เนาะ
อึบอึบ
คู่เขาบอกว่าอะไร
ออกจากที่เพิ่นตีอันนั้นมาหน่อยหนึ่งครับก็มาพ้อโรงเรียนก็เลยพากันแวะ แจกขนมน้อยหนึ่งอันนี้คุณครูเพิ่น ลุงแม็กเลยเอาลูกบอลให้3หน่วยเป็น FC ที่ส่งมาให้แจก อ่ะ อ้าว
ใจ
นักเรียนก็บ่หลายปานใดโอ้เพิ่นนี่ไหว้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว ครับผมอ้าว
ขอบใจ
อ้าว
ใจ
อ้าว
ใจ
ครับ อ้าว นักเรียนหน่อย
เรียนหน่อย
อ้าว
ไหนนั่นไม่ได้บ่ใส่เสื้อ
อ้าวส่งมาใส่
โอ้ได้ทุกคนเลยเอาขอบใจได้ขอบใจนะ
เออ
ไปเล่นที่เมืองก็ได้บักบานน่ะ
เป็นหมู่บ้าน ดากคือกันครับ
เล่นแนวไหนเล่นแนวไหนนี่
ดากอิหยังบุล่ะผมก็ลืมล่ะ
เขาเล่นแนวไหนนี่ เขาเล่นแนวไหนลูก
เล่นได้อัน
เล่นแนวไหนเคยเล่นมั้
หมู่บ้านหยังเกาะคุณครู
ดักบรางดักบราง
เคยอยู่
ดักบาน
เคยอยู่
ดักบราง
ดักบาน
เฮ็ดจังไดลูก
ดักบานครับ
เตะบ่
ออกเสียงอย่างเล็กน้อยผมออกเสียงบ่ได้มันติดเหล็ก <laughs> เด็กน้อยหลายหลายครับ
คง
อันนี้ก็เปลี่ยนเลยโอ้มาและพุ่น แตกวุ่นๆพุ่นมาและพุ่น
อ๋อตอนนั้นก็ย้ายแล้วจบตัวนี้ไปคนนึงเขา
อ๋อ
ย้ายแล้วคนนี้จบไปแล้ว
โอ้จบไปแล้วตัวนี้พวกนี้ช่วงนี้วันนักเรียน
บ่แม่นเขาจบแล้ว
อ๋อเขาจบแล้วกินขนมมา มามามา เดี๋ยวเด้อ อ้าว
ขอบใจเด้อ
ครับ
ขอบใจเด้อ
ครับผม
ใจเด้อ
อ้าวอ้าวนี่เสือบ่ใส่ อ้าว
ขอบใจ
ครับผมอ้าว
ขอบใจ
บางคนก็ที่
เอ้า ไปครับทุกคนเดินทางต่อประมาณนี้นะบรรยากาศข้างทาง หมู่บ้านดากต่างๆครับก่อนฮอดดากจึง อยู่ประมาณ จักโลบ่ได้ยังสิฮอดผมก็บ่ได้เบิ่งแผนที่เพราะว่าคลื่นบ่มี กะบ่ถูกว่าเลยจักโลจั่งสิฮอดดากจึงครับทุกคนเดี๋ยวสิเก็บบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆนั่นล่ะสำหรับการเดินทางมื้อนี้ มาพี่เอ้ย กำลังไปหน้า บ่ได้ตก อ่ะ
ได้
เอ้ย โอ้ยแล้วมีลูกหน่อยพร้อม
ขอบใจ
เดี๋ยวเด้อ
ขอบใจ
เอาเอ้ย
ได้หยังล่ะ
เอา พอดีหน้าอยู่ลุ่มพุ่นบ่
ได้กิน
อู้ทางลงไปคือลงยะเครื่องไปคือยากแท้
ขี่รถก็บ่ได้
โอ้ย
ส้มก็บ่มีรถ
งาม
พ่นบ่
ได้หยังข้างหลังอ่ะ
โอ้ยทางไปหน้าแล้ว
โอ้ยมีแต่โทรศัพท์มันสิบ่เปียกฝนบ่
หมุนป่าไป
บ่ได้หยังตอนใน
ฝนก็ตกครับทั้งพุ่น
เพิ่นกำลัง
ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไป ตามหมู่บ้านชนบททางดากจึงนี่ล่ะ
ที่พากันขี่เข้าไปเรื่อยๆครับเป็นเส้นทางที่เราบ่เคยมาก็ว่าได้สำหรับเส้นทางนี้ครับเบิ่งทาง โอ้ยคักแฮงแต่ว่าเส้นทางมันก็มีทั้งดีแล้วก็บ่ดีปนกันไปครับก็เลยเก็บบรรยากาศให้เบิ่งซี้ไปเรื่อยๆเลยจนกว่าสิฮอดจุดหมายจนกว่าสิฮอดหม้องเซาพู้นล่ะ
พ้ออีกแล้วครับจุ่มหนึ่ง
กำลังเดินทางมาเรื่อยๆนะครับมาก่อน
ไปให้บ่แม่ ไปให้ เอาไป
หมู่คนอยู่บ้านยังบ่ฮู้
ซะก่อน
บ่ฮู้มาสู่ก่อนประตูอยู่บ้านหยัง
เอาไป
ขอบใจ
เจ้าอยู่บ้านหยัง
เพิ่นเฮ็ดไร่เทิงภูเทิงผาครับทางนี้พู้น
มัน
บ้านดากมันจักหลักไปนี่
อู้วิวงาม อ่ะ
โอ้โหใจ
โอ้ผู้สาวตัวนี้
ฮะ
อ่ะ
ฮอดนี่นี่สิบละ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเขานุ่มมาอีกเดี๋ยวเขานุ่มมาอีกข้าวนึง
ย่างนี่ ได้ขี่รถจักรนี่
ขี่รถ
รถจักรจะบ่
เดี๋ยวหาเอ้าหมอหน่อยนี่บ่ได้โอ้ยเพิ่นแนมอยู่
สิพากันไปไสบัดนี้
<laughs>
พากันไปไส
มีไปให้
ปลูกหยัง
เขา
หูดเข่า บ่มีค่ำมีเคิมบ่แถวนี้บ่มีหม่องเข้าฮอนค่ำบ่
มามา
บ่มีคำ
อันนี้ก็เก่าแก่บ่กระจกเก่านี่
อึ๊บ
เออเขาแก่แล้ว
20 ปีได้บ่
เอา
โอ้เขาเอิ้นหยังทั้งที
เอาแม่
โอ้ขอบใจขอบใจลูก
เอิ้นว่าหยัง
ครับผมอันนี้
เอ้ย
เออ
สนี่ยนะอัญลัดเลย
น้อง
อายกับว่านั่น
เออ
<laughs> เอา
เขาสารขายบ่
เอาแม่
ถ้าน้ำบ้านเนี่ยเขามีขายบ่
บ่
ไกลบ่แม่สวนให้
ให้คุณเขาเฮ็ดไร่
ให้
ห่วย
เจ้าก็ขายวะ
พี่บ่
บ่จะมี
อีกไกลบ่หมู่บ้าน
ที่คาดล่ะจักปีไปมานี่
บ้านใด
บ้านแม่นี่
บ้านแม่พุ่น
ทั้งพี่โอ้ทั้งผู้ในหมู่บ้านหยัง
อันนี้ก็งามเลย
พุ่นผู้โบกแต่
กูบก
เขาจักปี
ผู้โบก
ผู้โบก
นะไม่เท่าแนวนี่
เข้าอยู่ทั้งเมืองเข้า
เศร้าเลยบ่
โอ้ภูโบกเมือง
บ้าน
มี
เก่าครับ
เขามีคนขายไหมในหมู่บ้าน
ข้างหน้า อีกจักโลบ่นี่ เดี๋ยวสิไปถ่ายเบิ่งครับทุกคน
บ้าน
เอามาขายมา
เดี๋ยวเก็บบรรยากาศสิละไปเรื่อยจนกว่าสิฮอด
นางน้อย นางน้อยอยากอาย ถ่าย
ยามมื้อเช้าเพิ่นก็สิย่างนี่แหละไปไร่ไปนาครับเฮ็ดหัวเฮ็ดสวนไปเรื่อยๆ
เขาเอิ้นหยังเจ้าอะนะ
ป่ะเดินทางต่อ
ออกเดินทางต่อครับ เส้นทางที่เราขี่มาก็ออกจากตัวเมืองดากจึงประมาณ20กิโลแล้ว แต่ว่าเขาว่าในนี้มีหมู่บ้านอีก ก็เลยพากันขี่เข้าไปอีกครับบ่ฮู้ว่าสิลึกเข้าไปส่ำใดคือกัน แต่ว่าทางเส้นนี้นี่วิวธรรมชาตินี่งามอีหลีครับทุกคน แล้วก็มาทางนี้ครับ ส่วนมากเขาสิปลูกข้าวเทิงภูเขาเบิ่งเทิงเหลืองน่ะ ข้าวเด้อครับน่ะบ่แม่นดอกไม้เต็มภูเลย แทบทุกหน่วยที่เป็นภูเขาข้าว
บ้านหยังก่อนนี่
ดักบก
ภูโบก
แม่น
บ้านภูโบกอันนี้ไว้ก่อนเจ้า
อันนี้เอาให้เจ้าเด้อ
ให้เจ้าตัวนี้ บอกเพิ่นมาเอาขนมแน่นี่เจ้าขนมให้เพิ่น
จอกติ
จอกขนมจอกบ่ติ
จอกว่ะ
จอกขนมบ่
จอกหนม
เอาอยู่บ่มาเอาจอกขนม
อันทั้งหลังลง
มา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 เอา
ภูเขาเอิ้นว่าชุมชนเขาเจ้า
บ่ต้องย้านดอก
ชุมชนภูโบกมีเด็กน้อยมีหยัง
มาเที่ยวซื่อๆเอา
จอกหนมเจ้าหนม
ครับผมเอา
มามามาเจ้าหนมเจ้าหนม
นั่นบอกหมู่มาเอานั่นหมู่บ่ได้กินนะซั่น
เอิ้นว่าผู้สองก็ได้
มามา
เจ้าหนมเจ้าหนมเจ้าหนม
มาอีกห่อหนึ่งอะอีกมาอีกมาอีกห่อหนึ่งผู้ละสองอ่ะเป็นหมู่บ้านท่ามกลางเทือกเขาเนาะโอ้มีแต่ภูข้างพุ่นวิวงามอีหลีอ่ะอีกข้อหนึ่งเจ้า
มันมีห้านขายเครื่องอยู่
เดี๋ยวเด้อเอ้าย่านกับบ้านนั้นเล็กหน่อยครับเพิ่นอยู่เทิงภูเทิงผาเอ้า
นี่ก็บ่ได้ให้กินขนมสิ
มาเอามาเอาเอา
กิน
กินอยู่
เอาอีก
มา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 
อ่ะ
เบิดแล้วบ่เด็กน้อยเบิด
พุ่นกำลังมาพุ่นมาละ
มามาเจ้าหนมเจ้าหนม
มาเอามาเอา
เจ้าหนม
โอ้ยหมู่บ้านเพิ่นจักหลังคาเรือนบ่นี่บ่ถึง20หรอกมั้ง
ถึงแล้ว
ถึงอยู่บ่
9 30 10
แต่ว่าวิวนี่งามอีหลีโอ้ยวิว มีทั้งงัวครับ มีงัวมีหมูเพิ่นเลี้ยงอยู่เทิงนี้
ทางแบบนี้
คอกหมูคอกงัวเพิ่น
อันลักเศร้า
เฮ้ยวิวดีวิวดีวิวงามครับ
เจ้ามีหอนคำเนี่ย
เอ้าใช่แล้วอีกผู้หนึ่งอีกคนหนึ่งเหรอบ่เอาบ่เอานี่อีกเอาอีกให้เพิ่นเอาให้เพิ่นนั่นให้เพิ่นนี่เออผู้นั้นเด้น้องน่ะเอาไปให้น้องนำเอาเนี่ยบอกก่อนนะ
นี้
ฮะพูดเอาไปให้น้องนำพูดบ่เอาเจ้าเอาไปให้ก็ได้เจ้าเอาไปให้ก็ได้ เออน้องย่านอันนี้อีกเอาไปให้พูดให้น้องนำเออให้อ้ายบัดนี้เป็นให้อ้าย
ให้ลูกให้มันยังนอนใจ
เฮ้ยอยู่ดีเนาะอยู่งามเนาะคือได้ว่าอยู่สูงแท้เป็นหมู่บ้านใหม่บ่
แม่นเขาย้ายมาใหม่แต่พุ่น
โอ้ใหญ่คือมาใหม่ครับ อยู่สูงแฮง เที่ยวมาพุ่นน่ะทางล่าง ขี่มาทางพุ่นล่ะ ขึ้นมาพี้ ไปนี่อีกจักกิโลฮอดหมู่บ้าน
13 กิโล
13 กิโลฮอดหมู่บ้าน มีโรงเรียนเนาะ
มี
มีโรงเรียนครับ ไปครับคนเดินทางต่อ จนฮอดหมู่บ้านพุ่นละ จุดหมายคือเอาลูกบอลไปให้เด็กน้อย FC ลุงแม็กฝากมานะครับ เดินทางต่อ
ทางเข้าไปก็เริ่มแคบครับ มุ่นป่ามุ่นดงไป ไปฮอดก็บ่ฮู้ว่าสิพ้อนักเรียนบ่ เพราะว่าเป็นช่วงเพิ่นพักพอดี ตอนนี้เฮาก็ขี่เข้ามาลึกประมาณ 30 กิโลแล้วครับ จนไปฮอดหมู่บ้านดากปลานเก่า
มาแล้วครับนักเรียน จักคนบ่นี่ บ่น่าสิถึง 30 หรอก มีแค่นี้ล่ะ มีอนุบาลบ่ ฮอด ป.3 ป.4 นี่ครับ นี่ๆๆ ฮอด ป.4 บ่ โรงเรียน เนี่ย หูสัญญาณตอบรับ <laughs> บางคนก็ฟังเฮาบ่ออกก็มี
แถวไหนลูก
เข้าแถว เข้าแถวเบิ่ง เข้าแถว เข้าแถว เกาะ เกาะ เอาเลย
เลย เลยไม่ได้
เข้าแถวเบิ่ง เข้าแถวเบิ่ง
ปันเลยปันเลย
เอาเลยบ่ เออ บ่ ผู้ละสาม ผู้ละสามห่อ
สามสี่ห่อปันโลด
ผู้ละสามสี่ห่อ
สี่ห่อ เอา ผู้ละสี่ เอา เอา ผู้ละถุงสิบ่พอ ผู้ละสี่ เอา
ทางนี้ก่อน ทางนี้ก่อนเนาะ โอ้ย สีกยากแท้
ยืนที่หม่องเก่าเด้อ หาได้แจกเพิ่ม ให้เพิ่นไปก่อนผู้ละ 3 นาที
อ่ะ ก่อนหมู่ ยุ่งหนาหมู่ อ่ะ อ่ะ เบิดซอง เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ปึ๊บ อ่ะ อ้าว อ้าว ปึ๊บ นักเรียนมีประมาณ 40 ปลายครับ คุณครูว่าประมาณ 40 กว่าคนนี่แหละ ก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆ นะคุณครู
แม่น จำนวนประชากร
จำนวนประชากรบ่หลายเพิ่นว่า อ่ะ โอ้ ได้ห่อเหลื่อมไปเพิ่นนี่ ห่อคือบ่คือหมู่วะ เอ้า คือเป็นน้ำเหลื่อมซุมนี่ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เอา ได้แล้วบ่นี่ โอ้ ได้แล้วตัวนี้
ตัวนี้กลางบ่
อ่ะ อีกก็ได้คุณครู ให้อีกก็ได้ เหลืออยู่ ให้อีกผู้ละสามก็ได้ ให้อีกผู้ละสองก็ได้ไหม อ่ะ อีกเฮา เอาอีก เอา เอา เอาอีก เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ฮอดไผหั่น เอา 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 เอาเออ เดี๋ยวเดี๋ยว เอา เอาไปก่อนเดี๋ยวให้อีก เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ปึ๊บ ครับผม อ้าว มันจะได้ อ้าว โอ้มีอันนี้พร้อม อ่ะ ใส่ครบแล้วบ่จักอันแล้วห้าอัน ห้าอันแล้วไปซี่บ่นี่ เอาไปอีกให้ครบห้า เท่านี้เด้หาแล้วครบ ครบเบิดแล้วบ่ เอาพี่เอาพี่ได้แล้วบ่นี่ ได้จักอัน ได้สี่เอาไปอีกอันหนึ่ง เอาพวกนี้คือบ่ได้หยังนี่ เดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้ข้าวหนึง เดี๋ยวมาให้ข้าวหนึง
ค่ะแม่นเด้อ
บ่ฟ้าวเมือเด้อเอาแถวไว้ เดี๋ยวลุงสิให้ค่าขนมนำ เด้อใส่แก้วค่าขนม
ใช่ล่ะ
เลี้ยงแถวไว้เลี้ยงแถวไว้
เอา เอา ปานใดเท่าไหร่ได้สี่ เอาไปอีก เอาอีก อีก อีก เอา ครบแล้วบ่ยังอีกตัวนี้
ให้ตัวใหม่รุ่นใหม่ดูเด้เอาเลยบ่
เอาตัวไหนนะครับเอาเลย
เอาเลยบ่
แม่นครับเอาเลย เรียบร้อยโอ้ปิ้วปิ้วปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้ว เออเออ
แล้วกระตาเงี้ย
อึ๊บ อึ๊บ
สัญญาณ
ผู้ได้หาครับ มันโดนมาเถื่อ มันอยู่เลือกแท่ง
ปันเงินนั่นเจ้าของร้านค่ำ
อ่ะ
ของร้านค่ำฝากเงินมา
อึ๊บ มา
รถคุดหรือบ่